สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิริยาบุญไทยครูโรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์ ประจำชั้นอนุบาลปีที่2หรืออบ2นะคะ สำหรับชั้นนี้ก็จะเจอแต่นักเรียนใหม่นะคะที่เพิ่งเข้า อาจจะเจอไม่ได้100%นะคะ เพราะว่าเนื่องจาก เด็กกับครูก็ยังไม่ได้รู้จักกันเท่าไหร่ แล้วก็จะได้นัดหมายนะคะ ในด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็ จะเป็นการให้ฝึกกล้ามเนื้อมือพัฒนามือโดยให้แผ่นงานนะคะ แผ่นงานไปฝึก ก็จะได้แค่วาดรูประบายสีนี่แหละค่ะ ฝึกกล้ามเนื้อมือพัฒนากล้ามเนื้อมือและสายตานะคะ ก็จะเป็นใบงานต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็จะเป็นใบงาน นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะเน้นพวกใบงานวาดรูประบายสีได้เท่านี้ แล้วก็ จะให้ดินน้ำมันไป1ก้อนนะคะ ไป หัด บีบจับนะคะ ปั้นให้ไปที่บ้าน แล้วก็จะมีแบบฝึกเป็นเล่มๆอย่างนี้ค่ะ เช่นอันนี้นะคะ จะฝึกพวกลีลามือสำหรับเด็กที่ นะคะเพิ่งเข้าเรียนใหม่ๆ อย่างนี้นะคะ แต่ว่าด้านงานนะคะ อาจจะไม่ได้100%เนื่องจาก สถานการณ์โควิดแถว โรงเรียนบ้านท่าแร้งก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ เพราะนั้น ผลงานที่เอาไปให้เด็ก ทำอาจจะได้ประมาณสัก 40% นะคะ เนื่องจาก เป็นเด็กชั้นที่เข้าใหม่ค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัศมีจีระวิวัฒน์พัทระครูประจำชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์ค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ตัวดิฉันเองก็มีการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ให้กับเด็กๆนะคะสองรูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบแรกนะคะก็จะเป็นการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์แบบ on hand ค่ะ แบบที่ 2 ก็คือแบบออนไลน์นะคะ แบบ on hand ก็คืออย่างที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นการจัดทำแบบฝึกหัดนะคะ จากคุณครูประจำชั้นเอง แล้วก็การจัดซื้อแบบฝึกหัดที่เหมาะสมกับวัยของนักเรียนนะคะ โดยให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะมารับในวันที่เราได้นัดหมายกันนะคะ หลังจากที่เด็กทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนัดวันให้เด็กๆนำมาส่งนะคะ แล้วก็รับแบบฝึกหัดใหม่ไป การตรวจสอบความรู้นะคะครูหมีก็จะมีการโทรศัพท์นะคะทั้งวิดีโอคอลแล้วก็โทรปกตินะคะว่าเด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดหรือไม่ แล้วก็มีความเข้าใจในการทำหรือไม่ ซึ่งผลตอบรับตรงนี้นะคะ ก็คือได้ 100%เต็มค่ะ เด็กๆนำแบบฝึกหัดมาส่ง แล้วก็นำแบบฝึกหัดใหม่ไปทำนะคะ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ แบบที่ 2 เป็นแบบออนไลน์นะคะครูหมีก็จะมีการอัดวิดีโอนะคะ ในการสอนตาม หน่วยการเรียนรู้ต่างๆนะคะ อย่างเช่นสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเป็นหน่วยของผลไม้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองที่มีความพร้อมนะคะ จะเป็นครูพี่เลี้ยงให้กับเรานะคะ ร่วมทำกิจกรรมกับเด็กๆนะคะ โดยเราก็จะมีใบงานนะคะ แล้วก็ใบกิจกรรมให้ความรู้กับเด็กๆในหน่วยผลไม้นี้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะทำกับร่วมกับผู้ปกครอง แล้วก็ครูหมีก็จะมีการวิดีโอคอลนะคะ พูดคุยกับเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองขณะที่ได้ทำกิจกรรมค่ะ ซึ่งผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือนะคะ ในการที่จะถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้เรานะคะ และคาดหวังว่าเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะคะ เราก็จะสามารถจัดกิจกรรม เสริมประสบการณ์ให้เด็กๆได้ตามปกติค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัญพรสุค้า เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในรอบนี้นะคะ เป็นการระบาดที่รุนแรงมาก ทางโรงเรียนจึงต้องทำตามมาตรการการป้องกัน โดยที่เด็กนักเรียนทุกคนนะคะ จะต้องได้เรียนรู้อยู่ที่บ้าน ต้องขอเน้นย้ำว่าทุกคนนะคะ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของดิฉันก็ได้จัดทำเอกสารแบบฝึกขึ้นมา โดยเน้นวิชาพื้นฐานคือภาษาไทยและคณิตศาสตร์เป็นหลักนะคะ แล้วก็นัดให้ผู้ปกครองมารับ แบบฝึกอันนี้ไปทำที่บ้าน โดยเน้นให้ว่าผู้ปกครองทุกคนนะคะ ต้องช่วยดูแลกำกับการเรียนรู้ของเด็กด้วย เพราะว่านักเรียนชั้นป .1 เป็นเด็กที่ยังเล็กเกินไปที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็ก แล้วก็จากการสอบถามผู้ปกครอง และได้รับงานผลงานของเด็กคืนมา ก็ประมาณนี้ค่ะ นะคะ นี่คือวิชาภาษาไทยนะคะ ก็จะเน้นย้ำถึงการคัดลายมือและให้ผู้ปกครองช่วยสอนอ่านไปในตัวนี้นะคะ ตาม อันนี้เลยนะคะ นี่คือผลงานของนักเรียนนะคะ ค่ะ ประมาณหนึ่งในระดับนี้นะคะ ก็เป็นที่พอใจค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นการบวกลบ เลขนะคะ บวกลบเลขนี่คือผลงานของนักเรียนที่ผู้ปกครองได้นำมาส่งให้ครูได้ตรวจสอบดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และมีภาษาอังกฤษอีกนิดหน่อยเพื่อให้เด็กได้ไม่ลืม ตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ และถ้าสถานการณ์คลี่คลายลง เข้าสู่ภาวะเป็นปกติ และสามารถเปิดเรียนได้ตามปกติครูก็จะได้ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำการเรียนการสอนจากกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนีโตมิ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2ระบบของเรา ของชั้นป.2 นะคะ จะเป็นการเรียนแบบ on hand นะคะ โดยผู้ปกครองนะคะจะมารับใบงานจากคุณครูนะคะ สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์ละครั้งนะคะ แล้วก็เราจะให้ใบงานไปนะคะ จะเน้นวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิทย์นะคะแล้วก็จะมีการตรวจใบงานเด็กส่งใบงานเราก็จะตรวจใบงานด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถร่วมสื่อสารกับผู้ปกครองได้โดยใช้ QR code นะคะ โดยเป็นการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางช่อทิพย์อยู่ทอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ ไวรัส โคโรนา 2019 นั้น โรงเรียน ชั้นบ้านท่าแร้งในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้จัดการเรียนการสอนเน้นเป็น on hand นะคะ โดยจะให้ ใบงาน แก่ผู้ปกครองให้ผู้ปกครองมารับ แล้วครูจะสอนผู้ปกครองและให้ผู้ปกครองนั้นไปสอนนักเรียนเป็นช่วงๆ การจัดการเรียนการสอนนั้น ก็ เน้นไปที่วิชาคณิตศาสตร์ และภาษาไทย2วิชา เพราะว่า ครูมุ่งหวังที่จะให้นักเรียนนั้นเป็นเด็กที่ว่า อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดคำนวณคล่อง ดังนั้น ในชั้นป.3 นั้น ก็จะจัดการเรียนการสอน แบบ on hand ใน2วิชา นอกจากคุณครูจะทำใบงาน ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาไทย ให้ ผู้ปกครอง นำไปสอน นักเรียนที่บ้านแล้ว ครูก็ ยังแจกหนังสือเรียนที่สั่งซื้อมาสำหรับจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่1ไปให้ผู้ปกครอง ช่วยสอนโดยคุณครูนั้นจะติดต่อกับผู้ปกครองถ้าสงสัยบทไหนที่สอนกันไม่ได้ ก็จะติดต่อกันทางโทรศัพท์ เพราะว่านักเรียนนั้นยังเล็กอยู่ยัง ไม่ได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เพราะว่าเด็กยังรับผิดชอบเองไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้สอนทุกกลุ่มสาระ จะเน้นการสอนเป็นคณิตศาสตร์กับภาษาไทย ซะส่วนใหญ่นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญยนุชพูลสุขหรือว่าครูไอซ์นะคะ เป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่ 4 ของโรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์ค่ะ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 19 นะคะ ระดับชั้นป .4 ของเรามีการเรียนการสอนทั้งหมด 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือรูปแบบ on hand การทำใบงานนะคะ และก็รูปแบบที่ 2 ก็คือการเรียนแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งในรูปแบบ on hand เนี่ยทางโรงเรียนจะมีการนัดรับใบงานนะคะ โดยให้ผู้ปกครองมารับใบงานในทุกวิชาเลย โดยวิชาที่จะมีการทำ on hand ก็จะมีวิชาพละศึกษา สุขศึกษา ศิลปะ แล้วก็การงานอาชีพค่ะ ส่วนวิชาหลักทั้ง 5 วิชานะคะ ได้แก่วิชาคณิตอังกฤษไทย วิทยาศาสตร์ สังคมหน้าที่พลเมืองนะคะ เราจะมีการจัดรูปแบบการเรียนแบบออนไลน์ของทุกวันเลยค่ะ ซึ่งในระดับชั้นป .4 ของเรานะคะ ก็จะมีกลุ่มไลน์ไว้ให้นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองที่มีข้อสงสัยข้อคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำใบงาน หรือการแจ้งข้อมูลข่าวสารของโรงเรียนนะคะ เราก็จะปรึกษาหารือแล้วก็แจ้งข่าวสารลงในกลุ่มนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนในรูปแบบใด on hand ออนไลน์ วิชาหลักหรือว่าวิชาเพิ่มเติมครูไอซ์เองนะคะ ก็จะหมั่นเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถึงแม้จะเป็นยุคโควิดนะคะ แต่เราก็ไม่ให้นักเรียนหยุดการเรียนรู้ ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมคลิปวิดีโอตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของนักเรียนระดับชั้นป .4 กันเลยค่ะ ไปชมกันเลย
Next ต่อไป social study social studies
Study สังคมค่ะ
วิชาสังคม very good
ฟันนะคะ ต่อไปหัวไหล่ค่ะ หัวไหล่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า shoulder shoulder ท้องคือ stomach
I am studying at บ้านท่าแร้งสหราช School in grade 4.
Wow, in grade 4. So what
I'm scared of planes and
สวัสดีครับ ผมนายชลอน้ำจันทร์ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์สำหรับวิกฤตนี้ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เป็นการเรียนการสอนแบบบูรณาการ มีการเรียนการสอนออนไลน์อยู่ 3 วิชาคือ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ ส่วนวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาศิลปะนั้นสอนอยู่ในรูป on hand โดยมีใบความรู้และใบงานไปให้นักเรียนทำที่บ้าน โดยมีผู้ปกครองนักเรียนเป็นผู้คอยแนะนำเพื่อให้การเรียนรู้ในช่วงวิกฤตนี้ผ่านไปด้วยได้ดี ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม นายวิทยาบุญพลทรัพย์ คุณครูโรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 ทางโรงเรียนบ้านท่าแร้งโดยเฉพาะชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้จัดการเรียนการสอนใน 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 การสอนแบบ ออนไลน์ จัดใน 4 กลุ่มสาระวิชาหลัก ได้แก่ภาษาไทยภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และก็สังคมศึกษา ส่วน on hand ก็กลุ่มสาระที่เหลือ ก็คือมีการงาน รักษาสุขศึกษา คณิตศาสตร์ การจัด รูปแบบแบบออนไลน์ ก็จัดเป็นตารางสอนประจำวัน โดย มีวิชาต่างๆ ในวันแต่ละวันก็จะมีคุณครู ประจำวิชาสอน มีการจัดกลุ่ม ใน Facebook ในการ ให้ความรู้สอบถาม ในการทำแบบฝึกหัดในการให้ความรู้เพิ่มเติม แล้วก็จะมีการนัดหมาย เอางาน ที่ทำมาส่งมาตรวจในลักษณะการทำแบบเรียนแบบ on hand แล้วก็ มีการเช็คตรวจงาน ที่ทำในการเรียนแบบออนไลน์ไปด้วย ในขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่ม ใน Facebook เล็กๆของป .6 จะมีคุยกันในนอกตาราง สอบถามแล้วก็คุยกันในเรื่องของความรู้รอบตัว เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็ปัญหา อื่นๆที่เป็นสถานการณ์ประจำวัน ปัญหาที่พบก็ มีนักเรียนบางคน ซึ่งไม่สามารถเข้ากลุ่มได้ ทางโรงเรียนโดยเฉพาะทางคุณครูประจำชั้นก็ประสานทางผู้ปกครองไปแล้ว ในเรื่องของ ในเด็กที่ไม่มีโทรศัพท์ใช้ ทางผู้ปกครองก็รับปากว่า จะแก้ปัญหาให้ ซึ่ง คิดว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะค่อยๆคลี่คลายไป สวัสดีครับ
ตอบครูหน่อย ในนักเรียนในภาพนี้นักเรียนเห็นตัวอะไรบ้างลูก
นักเรียน ตอนเราเป็นเด็กน้อย
ช่วยตอบด้วยค่ะ
ที่ทำท่องจำเก่งๆนะ
การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 การจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ ได้แก่รูปแบบ on hand และรูปแบบออนไลน์ การสอนแบบ on hand นำมาใช้ในรายวิชาการงานอาชีพ หน้าที่พลเมือง สุขศึกษา พลศึกษา และวิชาศิลปะ โดยครูผู้สอนในรายวิชาดังกล่าว ได้จัดเตรียมใบงาน แบบฝึกหัด พร้อมหนังสือเรียนให้กับนักเรียนไปศึกษาในช่วงที่ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติในโรงเรียนได้ โดยมีการนัดหมายการรับส่งใบงานเป็นรายสัปดาห์ เพื่อติดตามการเรียนของนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ การสอนแบบออนไลน์จะนำมาใช้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย สังคมศึกษา โดยการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผ่านวิดีโอคอลในกลุ่ม Facebook ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมีการทำใบงานออนไลน์ และแบบทดสอบออนไลน์ ผ่านการใช้โปรแกรม Google Form การสอนแบบออนไลน์ช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจเนื้อหาในรายวิชาเพิ่มขึ้น โดยหากนักเรียนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามครูผู้สอนได้โดยตรง ในขณะที่จัดการเรียนการสอนผ่านวิดีโอคอลในกลุ่ม สถิติจำนวนนักเรียนเข้าเรียนแบบออนไลน์รายสัปดาห์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 11 คน สามารถนำมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ดังนี้ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์มีนักเรียนเข้าเรียน 61% วิชาวิทยาศาสตร์มีนักเรียนเข้าเรียน 58% วิชาภาษาอังกฤษมีนักเรียนเข้าเรียน 62% วิชาภาษาไทยมีนักเรียนเข้าเรียน 61% และวิชาสังคมศึกษามีนักเรียนเข้าเรียน 60% ปัจจัยที่ทำให้นักเรียนไม่สามารถเข้าเรียนได้ออนไลน์ได้ครบ 100% มาจากระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตของนักเรียนบางครั้งไม่สามารถเข้าเรียนได้ และนักเรียนบางส่วนต้องช่วยผู้ปกครองทำงานในช่วงเวลาที่มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ จึงทำให้นักเรียนไม่สามารถเข้าเรียนได้ เมื่อครูผู้สอนในรายวิชาต่างๆ ทราบถึงปัญหานี้ก็ได้มีวิธีการแก้ไขคือ ในการแต่ละครั้งที่ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เสร็จจะทำการสรุปเนื้อหาลงในกลุ่ม Facebook อีกครั้ง เพื่อที่นักเรียนสามารถเข้ามาเรียนย้อนหลังได้ตลอดเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูบุญตาสนับแน่น คุณครูชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 รายงานการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนมี 2 รูปแบบคือ On Hand และออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand เราจัดการเรียนการสอนใน 3 กลุ่มวิชาคือ วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี วิชาสุขศึกษาพละศึกษา วิชาศิลปศึกษา โดยทางโรงเรียนได้มีการกำหนดวันเวลาให้นักเรียนมารับหนังสือและใบงาน ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้เพื่อนำกลับบ้าน นี่คือตัวอย่างการรับส่งใบงานในรายวิชาการงานอาชีพ วิชาศิลปศึกษา วิชาสุขศึกษา การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เป็นวิธีการสอนที่นำเทคโนโลยีมาใช้ผสมผสานร่วมกัน ได้แก่กลุ่มสาระ ดังนี้ วิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ โดยคุณครูแต่ละกลุ่มวิชาตั้งกลุ่ม Facebook เพื่อให้นักเรียนได้เข้ามาเรียนในระบบออนไลน์ โดยคุณครูประจำวิชาจะจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ตามตารางที่โรงเรียนได้จัดไว้ นี่คือตารางแสดงจำนวนสถิติการเข้าเรียนออนไลน์รายสัปดาห์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งเราได้ทำการเรียนการสอนมาทั้งหมดเป็นสัปดาห์ที่ 7 แล้ว เปอร์เซ็นต์ที่ออกมาก็คือในรายวิชาภาษาไทย นักเรียนเข้าเรียนในระบบออนไลน์ 58% วิชาวิทยาศาสตร์ 55% วิชาคณิตศาสตร์ 57% วิชาสังคมศึกษา 54% และวิชาภาษาอังกฤษ 57% นี่คือการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาธินีนาคสุขค่ะ เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ซึ่งในปีนี้เรามีนักเรียนทั้งหมด 19 คนนะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 นะคะ โรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์ได้จัดการเรียนการสอนหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งในปีนี้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เราจัด 2 รูปแบบด้วยกันคือ on hand และออนไลน์ค่ะ แบบ on hand นะคะ สาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ สาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา ซึ่งเราจะเน้นให้นักเรียนได้ศึกษาจากหนังสือใบความรู้นะคะ แล้วก็ทำใบงานจากที่คุณครูได้ให้นักเรียนในแต่ละวิชาค่ะ รูปแบบที่ 2 คือออนไลน์ นักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชันต่างๆ ค่ะ อย่างเช่น Meet Facebook และ Line ค่ะ เราจะใช้ในสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ ซึ่งนักเรียนจะทำใบงานทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับคุณครูที่มาสอนในแต่ละรายวิชาค่ะ ต่อไปการจัดการเรียนการสอนผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชันต่างๆ เราเก็บสถิติจำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนในแต่ละวิชาอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 50 ถึง 60 ค่ะ ปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ คือข้อที่ 1 ผู้ปกครองไม่มีอุปกรณ์สื่อสาร หรืออินเทอร์เน็ตในการเข้าถึงการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนะคะ ข้อที่ 2 คือผู้ปกครองมีอุปกรณ์การสื่อสารไม่เพียงพอต่อจำนวนบุตรหลานในแต่ละครอบครัวค่ะ ข้อที่ 3 คือนักเรียนบางคนไม่เข้าเรียนตามตารางสอนที่คุณครูได้จัดให้นักเรียนเข้าเรียนค่ะ ข้อที่ 4 คือนักเรียนต้องออกไปช่วยผู้ปกครองประกอบอาชีพหารายได้ในครอบครัวค่ะ การจัดการเรียนการสอนของระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เป็นไปตามแนวทางของโรงเรียนบ้านท่าแร้งสหราษฎร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ